ป้าทุกคน มาหาเห็ดคนเดียวอิหยังคือซ้ำมาหมานแท้ โอ้ยเสียดายคือมาบานป้าข่อยจังซี่ เห็ดละโงกพี่น้องอื้อบานก็เอาเนาะ นี่เฮาสิเอาแต่ดอกมัน เฮาหามาหาเห็ดคนเดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้ เก็บเห็ดปวกมาแน่แล้วแต่เก็บลำเขาเลยบ่ได้ถ่าย สบายดีจ้าสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง มาหาเห็ดคนเดียวจ้าบ่าวต้นก็บ่ได้มามื้อนี้ บ่าวต้นสิไป ส่งเห็ดให้แม่เนาะไปฝากเห็ด ฝากไปไทยจ้า ผู้ทั้งผู้มีสองจุ่ม โอ้ยมื้อวานนี่บ่ได้ย่างมาทางนี้ จักจักดอกเลยลืมนับแล้ว สองสี่ ห้า หกแปดทั้งดอกจูม เอ้าคือเปิดแฟลชล่ะ นี่ทุกคน โอ้ยมันก็สิยากเลยเด้อทุกคนมุมกล้องก็เพราะว่ามาคนเดียวบ่มีคนจับกล้องให้เด้ โอ้ฮักโอ้เสียดายเด้ คนสาวซื่นว่าสาวซื่นเห็นเห็ดปวก อ้ายแม่นอหลี เอ้ามีเท่านี้บ่ คือเห็นเท่านี้ล่ะ เอาคือมาออกอยู่ขี้ดินแบบบ่แม่นหัวโพน ขี้ดินเพียงๆจั่งซี้ อืม ออกบ่หลายบ่ คือบ่ได้มีรอยเขาเก็บแถวนี้ เก็บก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวคนสิมาพ้อ มีคนอยู่ทางหลังเรานี่สองคน คันมาพ้อนี่เราบ่ทันเดะเพราะว่าเรามาคนเดียว เอาใบตองปกไว้เนาะทางเทิงเพราะว่า ย้านขี้ฝุ่นถูกอันเห็ดบาน มุมกล้องก็จักแนวใดเดะ หักเอาโลดเนาะมันจั่งบ่มีขี้ดิน กำลังงามเลยซ้ำนี่ คือบ่ขาวหุ่งอยู่นี่เต็มแถวนี้ เก็บคนเดียวแบบสะใจเบิ่ง ซ้ำเนี่ยจุ่มเดียวพี่น้องเดี๋ยวหาเบิ่งหมู่มันอีกก่อน ว้ายเห็นแล้วทุกคน พี่พี่พี่อยู่ทางหลัง <coughs> เสียงก็สิแหบๆนี่เด้อทุกคนเพราะว่าบ่สบายเมื่อคืนนี่ก็เช็ดน้ำเอากัน เออสี่ดอก มันย้ายไปบ่อนละหน่อย นี่จ้า โอ้ยกล้องกะ หาเบิ่งอีกก่อนมันเคลียร์ก่อน เบิดแล้วทุกคนมีสองจุ่มหั่นล่ะ รอหาอีกก็บ่เห็น อุ๊ย คนเห็นอีกแล้วสอง นี่เด้ สองจุ่ม มันคือบ่หลายคือเขาเก็บเนี่ยหมู่ละสองสามโลน่ะ บ่ได้เอาเสียมมามื้อนี้เอาแต่มีด อืองามคัก เห็นอีกแล้วทุกคนดอกหนึ่ง เสียงคนเอิ้นกัน ป๊าดโถพี่น้อง มื้อก่อนน่ะสาวซื่นก็มาเคลียร์แต่มันยังบ่ทันออก มามื้อนี้หมุนเบิดเลยหัวโพน บ่ยังจักดอกเลย มามื้อวานนี่เพิ่นว่าบ่เห็นมามื้อนี้ผัดเฒ่าแล้วสองดอก เฒ่าส่ำนี้นะหอมหอมพี่น้อง หอมแฮง เห็นแล้วพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิหลายบ่ เสียมอันมีดกระตุกแป๊บหนึ่ง นี่ สงสัยมีเหงาเดียวนี่แหละ เพราะว่าเหงาอื่นเขาเจ้าก็เคลียร์เบิดแล้ว พี่จ้ากำลังงามเลย รุ่นนี้นะสวยๆเลย นี่จ้า เห็ดปวกเก็บคนเดียวเด้อทุกคน เออ สิน้อยสิหลายก็ดีใจเนาะเก็บคนเดียวเก็บแบบ บ่ฟ้าวหั้นนะค่อยเก็บ แต่คนก็บ่หลายเด้มื้อนี้เห็นสองสามคนหนึ่ง คนเขาเจ้าก็เริ่มอั่นโหยแหน่แล้วกลับเมื่อคืนนี้เขาเจ้าไปบุญ บุญบั้งไฟมื้อวานนี้แต่สาวซื่นน่ะบ่ได้ไปไข้ ไปแต่กลางเว็นมื้อวานนี้ก็มาจนสิบ่ฮอดเรือนไข้ขึ้นอยู่กลางบุญนะขึ้นไปนอนท่าเขาเจ้าอยู่รถ มาเมื่อคืนนี้ก็ลูกเช็ดน้ำเอา อันนี้ก็ บ่ต้นบ่ได้อยากให้มาเดะ ย้านไข้ขึ้นอีก เมื่อแล้วก็เป็นเวรไข้ขึ้นแล้วก็เป็นเวรเขาเช็ดน้ำให้ เฮ็ดแนวใดแล้วมันอดบ่ได้ นี่เบิดแล้วเดี๋ยวเคลียร์หาหมู่อีกก่อนเด้อทุกคน นี่สองดอก ฮ่าเจ้าป่าสาวเขาเอ้ยมันมานให้แหน่เด้อเก็บคนเดียวเต็มกระตาเมื่อทะเม เบิดเท่านี้จ้า ได้บ่ละจุ่ม หาเพื่อเมื่อฮอดเฮือนสิบ่ได้อีกบ่จักสองสามจุ่ม เก็บลำเขาพี่น้อง เบิ่งห้อยเขาเอา หมุนเบิดผู้ลามไปฮอดพุ่น บัดที่หมู่ของเขานะคือจังหวะใหญ่ใหญ่ บัดที่หมู่บัดที่หมู่ของเฮานะสี่ห้าดอก มันก็ยังมีเหลือหลอดให้ลำเสยเนาะ ได้สองดอก อุ้ยพี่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 ทุกคน บอนเขาเคลียร์บ่ฮอด อุ้ยอุ้ยดอกบักใหญ่เคลียร์ไปพัดอันนั้นซ้ำ โอ้เขาเหยียบ นี่ มื้อนี้นะสงสัยบ่มีผู้มาเด้อเขาเจ้าจังบ่มาลำเพราะว่าเช้าซื่นมาก็สวยเติบแล้ว ห้าโมงกว่าห้าโมงสี่สิบ ปกติคันคนมาเขาเจ้าสิมาแต่ห้าโมง อืมเขาเจ้าเหยียบจนว่าหยอเบิด วาสนาเฮา วาสนาเขาได้หมู่ใหญ่ ป๊าดโถยูเป็นกองพัน ในนี่นะมื้อก่อนนะบ่มื้อก่อนนะเขามาแต่มื้อวานนี่บ่ได้มาพี่น้อง หมุนเบิดเลยอ้อมอะนะ อ้อมเหงาใหม่ผู้ไปฮอดผู้ <laughs> วาสนาข่อย <coughs> คันคออยากไอ ดอกงามเหลือเขาเจ้าเอา อยู่พี่สามดอก ว้าวเห็นแล้วเหงาหนึ่งอยู่ผู้พี่น้องบอนเขาบ่ทันเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอา สามดอกนี้ก่อน แต่บ่หลายเหงาหนึ่งกะ จุ่มหนึ่งอุ้ยจุ่มตัวนั้นใหญ่ๆเลยเห็นบ่ทุกคน นั่นอื้อ ว้าวจุ่มอ้วนๆเลยแต่ว่าดินแข็งแข็ง บ่ได้เบิ่งฮอดกล้องนะ อ้าวยังบ่ขาดเลย เฮ้เพื่อสิเอาได้เนาะ นี่จ้าเหงาหนึ่งตัวที่เขาบ่ทันเอา เฮ้ยงามแฮงทุกคน แต่บ่หลายอือดอกใหญ่ๆ เพ่นี่ตัวนี้ เขี่ยหักซ้ำ สวยๆเลยจ้า นี่ อืมดอกใหญ่แฮง ยุงกัดหมุนเบิดแล้วขานี่ใส่ส่งบางมา ฮู้ว่าสิพ้อเห็ดปวกจั่งซี้ก็ ถือขาตั้งกล้องมาเดะเนาะ ขาตั้งกล้องก็ใหญ่ใหญ่ นี่จ้า ลำเขาเจ้าลำไปลำมาก็ได้พอแกงยอดเลยเด้ทุกคน นี่เห็ดเฮาเห็นว่าสิบ่ได้เนาะ ลอดหัวเข้ามาพัดเห็นเห็ดพี่น้องแต่บ่หลายสี่ห้าดอกตะกี้ว่าสิเมือแล้วแต่ลบมาคือเก่า ย่างลบลบไปลบมาเนาะ หาลำไปลำมานี่ล่ะ ว่าอยากพ้อหมู่ใหญ่ๆก็บ่พ้อคือเขาเจ้า วาสนาเฮามื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดพี่น้อง ก็สมควรอยู่ส่ำนี้เนาะเพราะว่าเห็ดมันออกสี่มื้อแล้ว นี่ อันนี้คือเห็ดของเฮาพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเอาออกมาให้เบิ่งเนาะมาใส่กระซ้ำให้เบิ่ง ว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดเพราะว่าทั้งลุ่มมีทั้งเห็ดละโงกนำ สะอ่อนจุ่มแนวนี้แฮงพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ เห็ดมันอันนี้มันบ่ยากเนาะเราปาดออกโลดเราบ่ได้เสียดายเดะนี่ ล้างมันจั่งล้างง่ายเดะ คันเราขูดแล้วมันล้างยาก และนี่ก็คือเห็ดของเฮาขูดแล้วแล้วพี่น้อง ทั้งเห็ดละโงกทั้งเห็ดอันปวกเนาะ อ้อก็ถือได้ถือว่าได้หลายเติบเด้นี่เนาะ ไปคนเดียวแถวใกล้ๆรถแถวใกล้ๆนี่บ่ได้ไปไกล ขนาดว่าเก็บอันลำเก่าเขาเจ้าลำไปลำมาเนาะบ่อนละสี่ห้าดอก นี่ โอเคทุกคนเนาะ เดี๋ยวตอนแรกเราคือสิบ่ได้ไปต่อเพราะว่า นี่ก็สิเข้าไปกินข้าวแล้วก็กินยาแล้วก็นอนเนาะ บ่าวต้นสิด่าเลย ไปมายามใดแหละไข้คืน แล้วก็เป็นเวรเขาหาซื้อยาหาอันเช็ดน้ำให้ เขาอยากฆ่าหัว โอเคทุกคนนะคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้ว ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า